คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
องค์เทพราหูบูชาด้วยคำว่าโอม
โอม
ราหู
ราหู
เว
เว
นะมหา
นะมหา
หมายถึงการขอพรพระองค์ให้เรานั้นได้สมบัติจากสุริยเทพจันทรเทพที่ท่านอมไว้ที่ตัวท่านเอง
ครับ
การไหว้พระราหูนั้นมีความเชื่อกันว่าจะช่วยให้เกิดโชคลาภและความสำเร็จ มีโอกาสร่ำรวยด้วยการบูชาพระราหู เพราะฉะนั้นการบูชาพระราหูที่ถูกต้องจึงมีความสำคัญอย่างมากที่จะทำให้ประสบผลสำเร็จ ซึ่งครั้งนี้อาจารย์มงกุฎโหนดวงขุมทรัพย์จะเป็นผู้ที่ชี้แนะเคล็ดลับและการไหว้พระราหูที่ถูกต้องให้กับผู้ชมด้วย
ทำไมต้องเป็นของดำ8อย่างฮะ
ของดำ8อย่างเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นคติความเชื่อตามตัวเลขของพระราหูที่ว่าในสัปตวานเนี่ยท่านจัดอยู่ในลำดับที่8ก็คือเลยจากพระเสาร์ลำดับที่7ไปก็เป็นพระราหูเทพเพราะนั้นเราก็ระลึกถึงพระราหูด้วยของบรรณาการพระองค์8ชิ้นส่วนด้วยกันตัวสำคัญเนี่ยอยู่ที่ของหอมที่จะบูชาพระองค์
ก็คือธูป
ธูป8ดอกนั่นเองเพราะว่า4ดอกแรกหมายถึงโชคลาภสมบัติที่มาจาก4ทิศในบนบกแล้วก็อีก4ดอกคือโชคลาภสมบัติที่มาในเวลากลางคืนทั้งมองไม่เห็นและมองเห็นนั่นเอง
เครื่องไหว้ก็จะเป็นสีดำเนาะแล้วมีอะไรบ้างครับ8อย่างนี้
ก็แล้วแต่เราจะจัดหาได้
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นที่วัดศรีสาทองนี้ก็มีตัวไข่นะครับมีตัวข้าวเหนียวดำนะครับมีตัวถั่วมีตัวเฉาก๊วย
ครับ
นะครับแล้วก็ อันนี้คือเม็ดแมงลัก
การบูชาพระราหูส่วนใหญ่แล้วจะเน้นการทำพิธีกลางแจ้งโดยใช้โต๊ะวางกลางแจ้งที่สนามดาดฟ้าหรือสามารถทำบริเวณระเบียงที่มีลมพัดผ่านบูชาด้วยของดำ8อย่าง อาหารต้องเป็นของดำที่สุกแล้วสามารถนำมารับประทานหรือดื่มได้ เคล็ดลับก็คือถ้าจะให้ขลังต้องดื่มหรือเอาไปอาบจะเป็นการดีมากส่วนอาหารประเภทรับประทานก็นำมารับประทานได้เช่นเดียวกันหรือสามารถนำไปแจกจ่ายให้คนอื่นๆได้
เวลาเราจะบูชาเนี่ยนะครับก็จะมีธูปอยู่8ดอกดอกที่1เนี่ยนะครับเวลาเราอธิษฐานเนี่ยน้อมอธิษฐานแล้วเนี่ยฮะถ้าในภาษาสันสกฤตของฮินดูเนี่ยองค์เทพราหูบูชาด้วยคำว่าโอม
โอม
ราหู
ราหู
เว
เว
นะมหา
นะมหา
จำนวน8ครั้ง ดอกเราปักไปแล้ว
ครับ
หมายถึงทรัพย์สมบัติที่ปรากฏในพื้นดิน
ครับ
ต่อไปคือ4ดอกที่มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
ครับ
มาในเวลากลางคืน
ครับ
มากับผู้ที่ศรัทธาองค์ราหูเทพ
ครับ
มาไม่รู้จบสิ้น
ครับ
ให้เราระนึกนึกภาพใครนึกไม่ออกมักจะไม่ได้ใครนึกออกได้เลย
ครับ
จากทิศเหนือโอมราหูเวนามหา
โอมราหูเวนมหา
จากทิศตะวันตกโอมราหูเวนามหา
ทิศตะวันตกราหูเวนมหา
จากทิศตะวันออกโอมราหูเวนามหา
โอมราหูเวนมหา
และสุดท้ายจากทิศใต้โอมราหูเวนามหา
โอมราหูเวนมหา
ครับเป็นพระนามของพระองค์ในภาษาสันสกฤตในพระคัมภีร์
ครับ
หมายถึงการขอพรพระองค์
ฮะ
ให้เรานั้นได้สมบัติจากสุริยเทพจันทรเทพที่ท่านอมไว้ที่ตัวท่านเอง
ครับ
ในยุคที่การใช้ชีวิตต้องเร่งรีบแบบนี้ หลายคนอาจไม่มีเวลาเลือกซื้ออาหารอย่างพิถีพิถันกันไปบ้าง ตัวเลือกอาหารเสริมจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผู้บริโภคเริ่มให้ความสนใจ
ทุกวันนี้เราจะทานอะไรก็แล้วแต่ อายุเกิน25ปุ๊บระบบขับถ่ายมันเปลี่ยนไป
ใช่พี่
เขาบอกตัวคุณเองเนี่ยเกิน25ปุ๊บระบบขับถ่ายเปลี่ยนไปจริงๆ
คือปกติเนี่ย3 วันถ่ายทีนึง
จริงเหรอเป็นคนไม่ถ่าย
เป็นคนไม่ถ่ายเลย
ซึ่งมันไม่ดีเลยนะ
ไม่ดี
เขาบอกมันเป็นจุดเริ่มต้นของโรคหลายๆอย่างเลยเขาบอกเอาจริงๆแล้วมนุษย์ของเราเนี่ยควรจะได้ถ่ายได้ทุกวัน
ครับ ใช่จนวันหนึ่งคือ เกิดอุบัติเหตุอุบิเหตุนิดหน่อย
คุณหมอเขาบอกคุณเป็นอะไรนะ
ไขกระดูกสันหลังไปทับเส้นประสาทขาขวาครับแล้วก็หมอเขาให้ยาตัวหนึ่งมาซึ่งมันมีเอฟเฟกต์ต่อร่างกายหมอเขาบอกว่าแล้วแต่คนว่าจะมีเอฟเฟกต์ยังไง
คืออะไรเอฟเฟกต์มันคือยังไงบ้างฮะ
ก็คือเอฟเฟกต์ของพลอยตัวพลอยเองคือแต่ละคนจะไม่เหมือนกันของพลอยเองเนี่ยของพลอยขับถ่ายไม่ออกเป็นอาทิตย์เลยแล้วก็เลยต้องกินสเตียรอยด์
สเตียรอยด์ในการรักษาปรากฏกินสเตียรอยด์ปุ๊บเอฟเฟกต์ที่ได้มาคือการขับถ่ายไม่ออก
ขับถ่ายไม่ออกแล้วทำคราวนี้พอไปถ่ายละครหน้าพลอยบวม
เออ
บวมมากเพราะขับถ่ายไม่ออกเลยอาทิตย์หนึ่งอะพี่ แล้วคือขับถ่ายไม่ออกก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเข้าไปบ้านพี่มด พี่มดก็แนะนำว่าพอยตัวนี้ดีมากคือพี่มดก็มีน้องคนหนึ่งชื่อพี่มดเล็กพี่มดเล็กก็บอกว่าดีมากเกี่ยวกับดีท็อก
จนวันหนึ่งคุณไปศึกษาว่ายังไงฮะ
ครับ คือไปศึกษามาว่าไอ้ซองหนึ่งเนี่ยมันมีผักผลไม้อยู่45ชนิด
ในหนึ่งซองเนี่ยนะ
ใช่ครับแล้วก็มีใยอาหาร 10,000 มิลลิกรัม
ในหนึ่งซองคือแค่เนี้ย
ใช่
คุณกำลังจะบอกว่ามีใยอาหาร 10,000 มิลลิกรัม
ครับหรือเทียบเท่ากับผักผลไม้45ชนิด
ใน ฮะแล้วที่สำคัญบอกว่าไอตัวไฮไลท์ของมันจริงคือมีใบแปะก๊วยมีผงข้าวโอ๊ตนะฮะมี
ครับ
psyllium husk แล้วที่สำคัญที่สุดคืออะไรนะมันมีวิตามิน B สูง
ครับ
ซึ่งไอวิตามิน B สูงเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกายคือตัวฉันเองอ่ะจะเก็บไว้ที่บ้านเลยแล้วที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ก็คนบอกโหมันหวานคุณลองชิมดูคุณพลอยนี่
อ่ะ
เวลาจะเทเข้าไปหนึ่งซองคุณดูนะฮะ
เทเข้าไปหนึ่งซองอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ดูนะเทเข้าไปหนึ่งซองนี่
ครับเสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝา แล้วก็
กดเลย
กล่องนี้กดเลยครับ
เลย
นี่
ปึ๊
มันจะปั่นให้เลยคุณแจ็ค
บ
ว้าย
แล้วมันอร่อยอร่อยเธอ
นี่
แล้วที่สำคัญเนี่ยคุณลองชิมเนื้อมีแบบว่ากลิ่นเหมือนกินน้ำมะม่วงอ่ะ
ไฟเบอร์แลกผลิตภัณฑ์ชงดื่มเครื่องดื่มใยอาหารเข้มข้นที่อุดมไปด้วยวิตามิน 8 ชนิดที่ไม่ต้องยุ่งยากในการดื่มพกพาสะดวก
คือมนุษย์เราเนี่ยจริงๆจะต้องมีการได้รับไฟเบอร์เข้าไปสู่ร่างกาย
อืม
แต่ว่าจะหามนุษย์คนไหนที่ได้รับ ผักผลไม้ 45 ชนิดต่อ 1 วัน
อืม
เราเองเนี่ยมีเงินแค่ไหนก็กินไม่ครบ 45 ชนิดต่อ 1 วัน
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ย1ซองเนี่ยเท่ากับแค่30แคลอรี่เลยและที่สำคัญเขาบอกไม่ใช่น้ำตาลนะไอความหวานที่อร่อยอร่อยเนี่ยเขาใช้สารสกัดที่ให้มีความหวานแทน
ใช่ครับ
อ๋อ
1ซองเท่ากับ30แคลอรี่เอง
ครับ
ซึ่งวันนี้รายการคชาภาพาไปดูก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนๆรายการอีกด้วย
ก็ถ้าใครซื้อวันนี้นะฮะไฟเบอร์แลก S 5 กล่องเนี่ยปกติเกือบ 3,000 บาท แต่ถ้าวันนี้ซื้อคือลดเหลือเพียง 1,990 บาทครับแถมฟรีไฟเบอร์แลกรสเลมอนอีก 3 กล่อง
เอาง่ายๆคืออย่างนี้ไฟเบอร์แลกเอสเนี่ยนะฮะ5กล่องเนี่ยปกติเนี่ย 3,000 บาทอยู่แล้วจาก 3,000 วันนี้ลดเหลือ 1,990 เท่านั้นยังไม่พอ เรายังจะแถมอีกไฟเบอร์แลกเลมอนอีก3กล่องรวมแล้วเป็น8กล่องแล้วแน่นอนนี่ฮะแก้วปั่นอัตโนมัติอีกใบหนึ่งนะครับแต่วันนี้อย่างที่เราบอกว่าเราไปวัดศีรษะทองนี่ทางวัดได้ให้พระราหูที่ทำมาจากผงกะลาตาเดียวมีผงกะลามหาอุดนะฮะปี 2542 เราได้มา350 องค์ เราขอให้เฉพาะ350 ออเดอร์แรก ที่สั่งไฟเบอร์แลกเอสนะฮะเท่ากับคุณได้ไฟเบอร์แลกเนี่ยเราซื้ออยู่แล้ว5กล่องแถมอีก3ตรงนั้นแก้วปั่นอีก1แล้วเราขอเอาพระราหูจากวัดศีรษะทองเนี่ยที่ทำจากผงกะลาตาเดียวเนี่ยให้กับคุณไปเหลือเพียง 1,990 บาท
ครั้งนี้จะเป็นอำนาจของเลข8 นะ8กล่อง8ชิ้นเพื่อให้เราเนี่ยเปิดโอกาสในการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างอัศจรรย์
ฮะ
นะครับมีพระราหูซึ่งมีผงอธิเจจากพิธีศาสนาพิธีทางวัดเลย350ท่านแรกเท่านั้น
ฮะ ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นโทรเข้าไปที่เบอร์อะไรฮะ
021146244 ครับหรือ Line @VR24 ครับ
แน่นอนครับอย่างที่คุณเห็นทั้งหมดนี่นะฮะไฟเบอร์แลกเอสทั้งหมด8กล่องแล้วก็แก้วปั่น1 ใบเนี่ยนะฮะรวมไป9ชิ้นแล้วเราขอเฉพาะ350สายแรกเราขอมอบนี่พระราหูกราตาเดียวมีกรามหาอุดมีอะไรก็แล้วแต่เราได้มาจากวัดศีรษะทองเนี่ยเราขอมอบให้ท่านผู้ชมด้วยกันเพราะไม่รู้จะแจกยังไงหมดอีกครั้งนึงนะฮะ
ครับ
@LINE VR24 หรือ 021146244 ทั้งหมด
ครับ
1,990 บาทเอาพระราหูไปด้วยแล้วกัน1องค์โดยเฉพาะคนที่เกิดราศีพฤษภราศีกัน
ครับ
ใช่ครับ
นะวันนี้2ปีนี้คุณควรจะมีพระราหูพกติดตัวไว้
ควรจะมีครับควรจะมี
วัดวิษณุเนี่ยเป็นวัดแรกของฮินดูในประเทศไทยเลย
เขาบอกใครจะบูชาพระพิฆเนศต้องมาเริ่มที่นี่ ถ้าจะได้พรหรือจะต้องประสบความสำเร็จจะต้องกินเจ
กินเจครับหรืออย่างน้อยก็ทุกวันพฤหัสหรือทุกวันอังคารนะ
ถามจริงๆทำไมฮินดูเขาถึงบูชาหนุมานกันครับ
พระรามคือรักแท้
มาขอเรื่องความรักเหรออย่าบอกนะ
รักที่มั่นคงรักแท้และคนที่จากไปแล้วถ้ายังมีบุญวาสนาต่อกันก็จะกลับมาเจอกัน